มดกับตั๊กแตน วันหนึ่งในฤดูร้อน ตั๊กแตนเกียจคร้านตัวหนึ่งกำลังเดินร้องเพลงอย่างมีความสุข พลันเห็นฝูงมดกำลังขนเสบียงอาหารกันอย่างขะมักเขม้น จึงกล่าวทักว่า
พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่ น่าจะหยุดพักแล้วมาร้องเพลงเต้นรำกับข้าดีกว่า
มดตัวหนึ่งจึงพูดว่า
ทำไมเจ้าไม่สะสมอาหารไว้เผื่อในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงเหมือนพวกข้าล่ะ
ตั๊กแตนตอบกลับไปอย่างหน้าตาเฉยว่า
เดี๋ยวก่อนก็ได้ อีกนานกว่าจะถึงฤดูหนาว ตอนนี้ข้าจะต้องตั้งใจฝึกร้องเพลงก่อน
เมื่อได้ยินเช่นนั้น พวกมดก็พากันหัวเราะและพากันขนอาหารต่อไป เมื่อฤดูหนาวมาถึง เจ้าตั๊กแตนก็หิวโซ เพราะไม่มีอาหารหลงเหลือแม้แต่น้อย มันจึงไปขอความช่วยเหลือจากเหล่ามด มดตัวหนึ่งจึงกล่าวกับมันว่า
พวกข้าไม่มีอาหารพอจะแบ่งให้เจ้าหรอก ขอให้เจ้าสนุกสนานกับการร้องเพลงและเต้นรำท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บก็แล้วกัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเตรียมพร้อมเผชิญความยากลำบากที่จะมาถึงในอนาคตอยู่เสมอ